ผมนัดด้อมผมไว้แล้วนะครับใครจะถ่ายรูปไปเจอกันได้นะ
ที่ไหน
หน้าเมน
เออ
กูชอบเงียบๆ
เดี๋ยว แป๊บนึง
วาสนายากใส่ปีกเหมือนมันมั้งวะ
ครับ
โอ้ยลูกสาวทศพล
พี่กาญจนา
ขอบคุณน้องผักหวาน ผักบุ้งแกล้งเรียกไว้งั้นเนี่ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอย่าทำแต่สัญญาสัญญาครับขอบคุณครับ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เออ ชื่ออะไรนะเนี่ยโอ้โหรับรางวัลลืมชื่อไปแล้วเนี่ย
ภานุวัฒน์
ภานุวัฒน์
ภานุวัฒน์กูชื่อรัชดา
รัชดา
แล้วมึงจำได้เป้าอีตอนที่เราซ้อมกันมา
ที่ต้องรำเข้าอะเหรอ
เอามึงก็ต้องรำสิเป็นเจ้า
จำได้จำได้จำได้
จำได้แน่นะ
เออ
เพราะฉะนั้นกูจะได้ประกาศ
จ้ะ
ทุกคนโปรดทราบ บัดเดี๋ยวนี้ องค์ภานุวัฒน์ เสด็จแล้ว
ได้ยินหรือเปล่าลูก
มาแล้วกาญจนา รอดูเลย
เจ้ามาแล้วจ้า
อยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ย อะไรอ่ะ
มึงบ้าปะเนี่ย
อะไรแวบๆเมื่อกี้
พาย
ทำไมเล่า
ลำเป็นเทวดาแบกกระเบื้องขึ้นโบสถ์เลย
ไม่สง่างามเหรอ
มันสง่างามมาสิมึงไปแบะเหลี่ยมอะไรขนาดนี้แล้ว
ก็บอกให้ลำไม่ถูกอีก
ไม่ได้ มึงเข้าไปอย่างนี้นะเขาจับได้นะว่ามึงตัวปลอม
เอาไอ้กูไม่เข้าไปดีกว่า
มึงรออยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวที่เหลือกูจัดการเองดูกูล้ำนี่
ทำให้ดูหน่อยลำแบบไหนฮะโอ้ยากจัง
นี่ใช่ครับมึงก็ต้องตั้งเหลี่ยมก่อนตามองคนดู
เอา
วันว่านหน้าวันว่าน
เออ
หนักเข้าไปนั่น
อือ
หนักเข้าไปนั่น
เอา
หนักเข้าไปนั่นพอมาถึงตรงนี้มึงซอยเลย
เฮ้ย
โอ้แบบนี้นี่เอง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ใครเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เออ
ใครเนี่ยใครเนี่ย
อ้าว เราเป็นเจ้า
อ๋อเป็นเจ้า
ใช่
ถวายบังคมพุทธเจ้า
มีพุทธเจ้าด้วย
พุทธเจ้า
พูดแบบนี้เหรอ
ใช่นี่อันนี้เจ้าชื่ออะไรนะ
ธรรมราชา
ธรรมราชา
ใช่
อันนี้ใครเนี่ย
อ้าวอยู่คู่กันเลย
อยู่คู่กันเลย
เออ
ตับแข็ง
ใครจะไปตับแข็งมากปะเนี่ย
อยู่คู่กันเลย
เมีย
เมีย
พระมเหสี
โอ้ยเมืองนี้สายมูแน่เลย
เอารู้ได้ยังไงเนี่ย
ก็นึกยังไงเอาพ่อแก่มาตั้งข้างหน้านะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
ใครอะ
นี่ลูกราชบุตร
องค์ราชบุตรเรา
ราชบุตร
บุตร
หน้าเริ่มบูดแล้วล่ะ ราชบุตรนะ
ลูกชายคนโต
อ๋ออันนี้ธรรมราชา
ใช่
สวัสดีพุทธเจ้า
เอ๊ะเป็นใครเนี่ย
ทหารจ้ะ
เป็นทหาร
ครับผมพุทธเจ้า
ชื่อ
เดี๋ยวรอแป๊บ ชื่ออะไร อ๋อรัชดา
รัชดา
พุทธเจ้า
เป็นทหาร
ทห น
ของใคร
รอแป๊บ อาภานุวัฒน์
พานุวัฒน์
พุทธเจ้า
พานุวัฒน์นี่เป็นใคร
ไอ้ราชบุตรไข่ลูกเขยอะไร
เฮ้ยราชบุตรเขย
เออนั่นแน่
ลูกชายเพื่อนเรา เพื่อนเราชื่อ
โอ้ย สิงหราชราชา
เฮ้ย
ครับผม
กำลังรอเลยกำลังอยากเจอเลย
เขามาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม
แต่ว่าอยากเห็นคนที่จะแต่งงานด้วยอยู่ไหนพุทธเจ้า
มองไปทางด้านขวาโน่นเห็นไหม
เข้าไปนานจังเลยเนี่ย
นั่นน่ะเห็นไหม
ว้าว
ขนตางอนๆน่ะเห็นไหม
ให้ตายเถอะพระคุมันเป็นทอมเหรอ
อ้าว
ชุดสีดำอ่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่นั่นราชครู
ทำไมเขาเขียนคิ้วเหมือนนางในวรรณคดีเลยล่ะ
ไฟแม่มึงเป็นฮัลโหลฮัลโหล หายไม่ดังแล้วกู
เอาอย่างนี้เขามาแล้ว
ไปบอกเลยว่าพ่อกำลังรออยู่
เดี๋ยวผมบอกให้ครับพุทธเจ้า
บอกพูดแปลกๆนะเมืองเนี่ย
คนละเมือง
ไอ้ทอง
เป็นไง
กูเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้ว
คนอยู่เต็มร้านเลย
จริงเหรอ แล้วเจอพ่อกับแม่
นั่งอยู่บนสุดเลยแล้วเจ้าสาวก็สวย
สวยเหรอ
สวยด้วย
โอ้ยอยากเห็นว่า
เข้ารอมึงอยู่คนเดียวเนี่ย
โอ้ยกดดันเนี่ยพูดแบบนี้เนี่ย
เอามึงก็เข้าไปอะตั้งติตั้งติหน่อย
ติ
ตั้งติหน่อย
ติอยู่ไหนนะ
ไม่ใช่ตั้งสติมึงเนี่ย
ชื่ออะไรนะพานุวัฒน์เหรอ เจ้าขุนทองปลอมตัว ใจก็กลัวกลัว ก็กล้า
นี่ลูกปั้นอะไรเนี่ย
ลูกเคย ของแม่ยาย
เข้ามาเลยลูก
เฮ้ยมึงบอกให้แฟนคลับมึงทีเดียวเลยได้ไหม
หลายท่าไง
กูย่อเยอะจัดตะคริวกินไข่แล้วเนี่ย กินข้าวแล้ว
เห็นนกขี้ไก่ไง ถุงเท้ามึงเนี่ย
พานุวัฒน์เข้ามาเลยลูก
เข้าไปเลยนะ
เดี๋ยวคงเข้ามานะ
ซ้ายอยู่หน้าขวาอยู่หลัง เอาที่มึงถนัดตามองแม่ตามองจ้องจ้อง จ้องไป
นับเข้าไปนั้น
ดี
นับเข้าไปนั้น
หายตีโค้งเป็นเรือกล้วยเลย
นับเข้าไป
ไปที่
ไอ้ทิ้ง
อะไร
มึงนี่เตะกูแล้วมึงนี่นะ
กูไปเตะมึงตอนไหนกูยืนอยู่นี่
มึงอย่ามาแกล้งกูนี่กูยิ่งตื่นเต้นอยู่
กูไม่ได้แกล้งมึง
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะมึงเนี่ย
ไป
นับเข้าไป เห็นไหมนี่กูจับไว้ได้แล้วนะ
ผายฆ่ามึงเองนั่นแน่
นี่กูเตะสูงขนาดนั้นเลยนะ
ไปอย่าลืมซอยโอ้โหซอยซอย
บินมาแต่ไกลเลย
ซอยซอยซอย
โอ้โหบินด้วยกระพือปีกนะ
ไม่ใช่พี่เสื้อทอง
อ๋อเหรอนี่
ซอยซอยซอย
เฮ้ย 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 โอ้โห
เจ้าจ้า
ให้ตายเถอะกระโดดสูงกว่าฉันนี่
มาเหมือนในตัวแรกเลยลูก
เหมือนไหมจ๊ะ
ใจเย็น
ลูกศิษย์ฉันเข้าไปแล้วด้วยความเป็นห่วงฉันต้องรีบตามไป นับเข้าไปนั่นนับไปนั่นนับไปนั่น
ว้า
โอ้กูเข้าไปนี่หาทางออกไม่เจอแน่
เขาไปไหน
เข้าไปหาผู้หญิงคนนี้ไงเขาสวย
เออ
นี่ อยู่กันสองคนมีผัวสามคนเลยไง
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้มึงนึกยังไงเขียนคิ้วตรงนี้เนี่ย นี่ขยับไปไกลๆหน่อย
ฮะ
ทำไม
เดี๋ยวคิ้วมันจะมาล่วงทับตีนเรา
โอ้เห็นทรงคิ้วนี่เหมือนสะพานไทยลาวนะ
เล่นต่อเถอะ เล่นต่อเถอะครับพี่
หวังเสียงหล่อจะเลยหล่อ ทำไมอ่ะ
นี่ไงท่านราชครู ใครไอ้หนูประกาศบอกใครเขารู้มาเลยว่าเราชื่ออะไรลูก
ขุนทองจ้า
ฮะ
องค์ราชบุตรเขากำลังจะบอกว่าเขาชอบดูพระการ์ตูนเจ้านกขุนทอง
เฮ้ย
พระการ์ตูนเจ้านกขุนทองอ่ะ
นกขุนทองช่องเจ็ด
ครับผม ช่องเจ็ด
6 โมงเช้า
รู้ได้ไงอ่ะ
เคยดู
อรุณอรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน
ออกหากินหน้าเลิกจำใจเราเบิกมาที่มาแล้ววันเรากันใหม่
เดี๋ยว เฮ้ย หัวกลับเพื่อพ่อตาปัญญาอ่อน
เอ้า
ยังไม่เพื่อนพบหน้าพี่น้อง
เดี๋ยวไปเปิดดูด้วยกัน
เออ
ถ้าชอบดู
ชอบดู
พุทธ
โอ้แล้วไม่บอกไอ้หนุ่มใจเย็นลูกตั้งสติแล้วประกาศให้เขารู้ว่าเราชื่ออะไรลูก
ชื่อมึงอะดัดเสียงด้วย ดัดเสียง
ถวายบังคมพระเสด็จพ่อ เขาบอกเขามีคือว่าผ่านวัดเพื่อเสด็จพ่อ
เขาบอกว่าเขามีชื่อพานุวัฒน์เสด็จพ่อ
เขาอมอะไรไว้ในปากหรือเปล่า
เขาไม่ได้อมอะไรคือการพูดอย่างเงี้ยมันเป็นบุคลิกของเขา
บุคลิก
นั่นแหละครับ
นี่ไงท่านราชครู พานุวัฒน์เดินทางมาถึงแล้ว
ขอเดชะฝ่าบาท กระหม่อมฉันสังเกตกิริยามารยาท
เขาจะไม่แบ่งใครกินเลย
และการพูดจาของราชบุตรภานุวัฒน์ กระหม่อมฉันคิดว่า ภานุวัฒน์องค์นี้ไม่ใช่องค์ภานุวัฒน์ตัวจริงพุทธเจ้าค่ะ
สาวหำ
เฮ้ยสามหาว
สามหาว ท่านเอาอะไรมาพูดว่าข้าพเจ้าไม่ใช่ตัวจริง
ข้าสังเกตด้วยแววตาข้าก็รู้
ท่านเชื่อว่าเราไม่ใช่
เจ้าไม่ใช่ตัวจริง
ถ้าเราปลอมท่านก็ปลอมถ้าเราไม่ใช่ท่านก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวจริง
ไม่ใช่ผู้ชาย
เฮ้ย เขาอะไร
รู้ได้ไงว่าเราเป็นหวัด
อ๋อ
ขอเดชะ ในเมื่อหมู่อมาตย์มุขมนตรีทั้งหลายแหล่ หาว่ากระหม่อมฉันเป็นตัวปลอม ไม่ลำแล้วเมื่อยอ่ะ
เออว่างั้นแหละกูเริ่มรำคาญแล้ว
กระหม่อมฉันมีหลักฐานสำคัญ
อะไรอ่ะ
พระเอกสารส้มพุทธเจ้าค่ะ
พระเอกสาร
พระเอกสารส้ม
ที่บ้านเรียกอย่างนั้นเหรอ
ที่เมืองเรียกอย่างนี้
งั้นเราขอเปิดดูนะบัดนี้ ข้าพเจ้าสิงหราชราชา ขอฝากตัวลูกชายพานุวัฒน์ พร้อมด้วยมหาดเล็กรัชดา เพื่อเข้ามาอภิเษกสมรสกับอารยา ขอยืนยันว่าบุคคลทั้งสองนี่คือตัวจริง ลงนามสิงหราชราชา นี่ไงท่านราชครู หลักฐานอะ เฮ้ยเอาไปไหนหนู ไม่ใช่ไหม
ขอเดชะเสด็จพ่อ องค์สิงหราชกำชับไว้กระหม่อมฉันเก็บรักษาไว้ดีเท่าชีวิตพุทธเจ้า
เริ่มรำคาญมันพูดพุทธะแล้วเหรอ นี่ไอ้หนูอย่าไปฟังราชครูเขาเดินทางมาถึงเมืองพ่อเหนื่อยๆเดี๋ยวเสวยน้ำเสวยอาหารอยากจะเสวยอะไรบอกพ่อมาได้เลยนะลูก
เพคะ
แม่ครัวเมืองพ่อเนี่ยฝีมือในการทำอาหารไม่เป็นสองรองใครเลยลูกอยากเสวยอะไรลูกฮะ
ขอเดชะเพคะเขาบอกฉันอยากจะเสวย ยำอันทะปัสสาวะอาชานะพี่ค่ะ
ลำพังพูดเฉยๆก็เข้าใจยากอยู่แล้ว
ยำอันทาปัสสาวะอาชา
กาญจนา
เพคะเจ้าพี่
ไอเมนูนี้เมืองเราพอมีไหม
ไม่เคยได้ยินเลยเพคะ
ลูกเอ้ยเกรงว่าจะไม่มีนะลูกลองเสวยเป็นอย่างอื่นไหม
มีทุกเมืองนะหม่อม
สกุณา ธาราเดือดน้ำอัดลมนะพี่ค่ะ
งงกว่าอันเมื่อกี้อีกนะกาญจนา
อะไรเจ้าพี่
รัชดาลูก
อะไรลือ
เมืองพ่อไม่น่ามีนะ
อยากเสวยอะไรนะ
ฮะ
อยากเสวยอะไรนะ
สกุณาธาราเดือดน้ำอัดลมนะพี่ค่ะ
ถ้ามันหนักอกหนักใจแดกกะเพราเถอะพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย แปลสิเราเป็นมหาดเล็กเราต้องแปลได้
สกุณาธาราเดือดน้ำอัดลม ไม่มีเหรอ
ไม่มี
มีทุกเมืองเนี่ย
อะไรอ่ะ
สกุณาคือนก ธาราเดือด ต้ม
นกต้ม
สกุณา
เปลี่ยนเป็นลากาก็ได้
จะเอาอะไรแน่
ลากา
จะเอาอะไรแน่
ลากา
ละกา เอาไม่เอานกแล้วเหรอ
ไม่เป็นนก
อ๋อเขาเปลี่ยนเป็นระกาธาราเดือดน้ำอัดลม
แปลว่า
ละกาในไก่ ธาราเดือดในต้ม
ต้ม
น้ำอัดลมเนี่ยโคก พระองค์ท่านอยากเสวยไก่ต้มโคกพระเจ้าค่ะ
มั่นใจไหมเนี่ย
ก็ตกใจวันนี้นึกยังไงจะกินนก
ผมจะไม่เสวยนกเลย
เอา อย่างอื่นดีกว่าลูกให้อย่างอื่นดีกว่า
ได้เลยไม่เข้าใส่พ่อ
ยากๆนะลูก
ขมอมฉันอยากเสวย
กินง่ายๆมันก็ได้
ต้มไม่จืด สีแสด ร้อยละยี่ เป็นห่วงนะ
อันนี้งงกว่าไอ้สองอันที่แล้วอีก
เฮ้ยใครก็ได้เอากูไปประหารทีเถอะ
เฮ้ย รัชดาแปลซิมหาเลขคู่ไทย
โอ้โห ยังจำคำแรกไม่ได้เลยเนี่ย
ไหนแปลสิ
จะเอา นี่ถ้ามันหนักอกหนักใจไปตัดปีกทิ้งไป ในคอยอีกรอบนี้จะเอาอะไรนะ
ขอที่อยากเสวย ต้มไม่จืดสีแสดร้อยละยี่เป็นห่วงนะ
ต้มไม่จืด ต้มไม่จืด สีแสด อะไรนะ ร้อยละยี่แล้วก็
เป็นห่วงนะ
เป็นห่วงนะ ต้มไม่จืดเนี่ย แกงป่ะ สีแสดนี่ต้องส้มแล้ว ร้อยละยี่ ดอก
เป็นห่วงนะ
แล้วเป็นห่วงนะ
เป็นห่วงนะ
พระองค์ท่านอยากเสวย แกงส้ม ดอกลิลลี่
เฮ้ย
ก็คนดูรู้แล้วว่าฉีกแม่งเลย ขอเดชะ
ว่าไง
อยากกินดอกลิลลี่
เฮ้ยลูกไม่มีลูก
เลิกเสวยได้แล้วหม่อมเริ่มปวดหัวแล้ว หม่อมอยากกินไอ้เนี่ยมีไหม
อะไรลูก
อาหารอีสาน
อาหารอีสานก็เป็นส้มตำน้ำตก
ไม่เอาพ่อแสบคอ
ซุปหน่อไม้
โหปวดท้องครับ
เอาแล้วไอ้หนูอยากกินอะไรลูกอาหารอีสาน
ลูกอยากกินเด้าเงียบ เด้าเงียบอ่ะพ่อ
พ่อว่าพ่อไม่เคยคุ้นเลยนะลูกเมนูนี้
โหน่ะมีทุกเมืองนะพ่อเด้าเงียบอ่ะ
ไม่มีนะเด้าเงียบ
มี
ไม่มี อะไรนะเด้าเงียบ
ซอยจุ เป็นไงเก็บเสียงด้วย
ไอ้บ้า
อะไรอ่ะ
ที่มึงทำนะไม่ได้ซอยจุ
ซอยจุ
เขาไม่ได้เรียกซอยจุ
แล้วเขาเรียกอะไรอ่ะ
เขาเรียกซอยยิก
ไปกินกับเราเปล่า
ทุเรศทุรัง
นี่แหละ